สวัสดีครับ วันนี้ผม พามาพบกับตัว Samsung Galaxy S5 นะครับ พร้อมกับฟังก์ชันนี้ สแกนลายนิ้วมือนะครับทำยังไงล่ะ คือตัว Samsung Galaxy S5 เนี่ยมี ตัวลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะครับ นี่เข้ามา Setting มาที่ตัวสแกนลายนิ้วมือ นะครับ จะเห็นไหมเอ่ย ต้องซูมเนาะ หรือซูมเข้าไปตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ อยู่ที่ตั้งการตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกัน สแกนลายนิ้วมือไปไหนแล้ว อยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นการใช้การปลดล็อกหน้าจอนะผ่านการสแกนลายนิ้วมือรวมถึงนี่ครับล็อกหน้าจอหรือว่าตรวจสอบ Samsung Account ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ โดยสามารถที่จะสแกน ลงทะเบียนนิ้วมือเนี่ยได้3ลายนะครับ ตอนนี้ ผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับ3นิ้วมือ รหัสผ่านที่ใช้แทนมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ พอเรากดปุ๊บ ก็ขึ้นมาแล้วก็สแกน ปัดไปที่จุดกึ่งกลางบางทีเราอาจจะถือไม่ถนัดหรือปัดไม่ได้นะครับ ก็ได้แล้วครับจนก็บอกที่จำแนกได้เรียบร้อยลายมือมี1 2 3คราวนี้อยากจะเปลี่ยนไหม อาจจะอยากเปลี่ยนนะครับ เอาที่2แล้วกัน เดี๋ยวครับ ลบ ยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ มีการเลือกนะครับ เลือก อันที่2แล้วกัน โอเค แล้วเราก็ลบนะครับ เพื่อที่จะ หรือ edit เป็น edit ชื่อได้นะครับ อาจจะเป็นแบบไหน แต่ก็ไม่จำเป็นนะ ไม่สำคัญมาก แต่อันนี้คือเราลบ เดี๋ยวเราจะลองสแกนลายนิ้วมือใหม่นะครับ ว่า โอเคหรือเปล่า แล้วเราก็บวก นี่ครับ ก็ จะมีแจ้งเตือนไว้นะครับ ว่าลายนิ้วมือทำงานได้ต้องเป็นยังไงบ้างนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดตกลงมาแล้วเข้าสู่การสแกนลายนิ้วมือ ก็จะแจ้งมาครับว่าทำยังไงบ้าง ตืด ตืด ตืดจนกว่าจะหมดนะครับเห็นว่าจำนวนครั้งอยู่ด้านล่าง มีกี่ครั้งเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 ครั้งนะครับ คราวนี้ด้านล่างก็จะมีสำหรับสแกนลายนิ้วมือ คราวนี้เดี๋ยวผมซูมเอาออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่ได้เห็น ว่าเป็นยังไง ประมาณนี้ ผมมือนึงถือนะครับต้องใช้2มือช่วย จริงๆใช้มือเดียวก็ได้เพราะว่าเราใช้นะครับ เราก็ถือมือเดียวอย่างนี้แหละ แล้วเราก็สแกนใช่ไหมครับ แล้วก็กดเลย1นะครับ อันนี้ปัดไม่ได้ก็จะจับไม่ได้อ่ะ2นี่ครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแนวตรงมากนะครับแต่ว่า ขอให้ปัดทั้งนิ้วอย่างที่เขาบอกนะครับมันก็จะได้ ถือมือเดียวก็ลำบากนิดนึง อ้าวจำแนกแนวนิ้วมือไม่ได้ซะงั้นนะครับก็เพราะว่าเราพลาดหลายครั้ง มันก็จะให้เริ่มใหม่ นะครับ ให้เริ่มใหม่เลยครั้งแรก จริงผมถือไม่ใช่ถนัดนะ เนี่ยมันจะได้นะครับ ได้ไปละครั้งแรก ทั้งข้อ ได้ไหม ได้แล้วครับคือมันต้องปัดทั้งข้อนะครับที่เขาบอก จริงๆนิ้วโป้งนี่ก็ค่อนข้างยากเพราะเราถือมือหนึ่งผมมืออาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับเวลา สแกนเนี่ยก็เนี่ยครับได้ละ ต้องปัดทั้งข้อครับ วิธีการปัดก็คือต้องปัดทั้งข้ออย่างนี้ครับมันก็จะได้ จำในนิ้วมือไม่ได้ซะอย่างนั้นเอาไหม จริงๆปกติมัน ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ก็ตามนี้แหละครับ ทดสอบกันให้เห็น ถ้าใช้นิ้วชี้นี่คือ สบายๆครับเพราะว่าเราถือมือหนึ่ง แต่เนื่องจากการใช้งานจริงของเราเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คือถือมือเดียวอย่างนี้แหละครับ ดีขึ้นนะครับ ปัดลงทั้งนิ้วอย่างนี้ครับ มันก็จะจำนะครับอาจจะเสร็จสำเร็จแล้วครับ ครบแล้ว เรียบร้อยเราก็ได้ลายนิ้วมือของเราที่ลงทะเบียนเอาไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมลงนิ้วโป้งไว้2นิ้วนะครับแล้วก็นิ้วชี้เพราะฉะนั้นในการเข้าเครื่องผมนะครับใครอยากจะมาเข้าเครื่องนี้ แน่นอนถ้าผมไม่ได้ปิดฟังก์ชันนี้ก็ จะโดนเป็นแบบนี้แต่ว่ามันจะใช้โทรฉุกเฉินได้นะครับหรือว่าใช้รหัสผ่านก็ได้ในกรณีที่ บางทีเราสแกนนิ้วไงก็ไม่ผ่านนะครับ ทำไงก็ไม่ผ่านมันก็จะเป็น ใช้รหัสแทน นะครับ มีบอกได้ปัดช้าลงนะครับหรือตรงนี้ก็คือสามารถใช้งานกล้องได้ฟังก์ชันกล้อง ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับอย่างน้อยก็ ใช้กล้องได้แหละ นี่ครับ ก็เข้าใช้งานกล้องได้โหมดกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพอกดโฮมปุ๊บมันก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นิ้วโป้งตัวนี้ นะให้ปัดทั้งมืออย่าลืม พยายามสูงสุดแล้ว ขอปัดใหม่ดีกว่านะมีปลดล็อกรหัสผ่าน Google ด้วยนะครับ ก็จะมีทางเลือก ก็จะใช้อีเมลและรหัสผ่านนะครับลงชื่อเข้าใช้ อันนี้ผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับเอาตัวสแกน Finger scan นะครับ ได้ไหม พยายามสูงสุดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้โดนไปหลายครั้งเอาใหม่ ก็ยังเข้ามาอยู่นะครับก็ยังดีที่ ถ้าหมดแล้วนะครับก็ยังสามารถสแกนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเราใช้รหัสผ่านอย่างเดียวก็บางที ใช้เราตั้งไปนานๆอาจจะลืมก็ได้นะครับไม่แน่ อ้าว ยากเลยคราวนี้ ได้ไหม ไม่ได้รหัสผ่าน เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานิ้วที่มัน ง่ายๆก่อนนะครับ นิ้วชี้นี่ชัวร์ครับไงก็ได้ ปัดลงนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นนิ้วโป้งอย่างที่บอกครับเวลาเราใช้มือเดียวเนี่ยบางทีนี่ก็ได้แล้วเห็นไหมครับ นิ้วข้างซ้ายนะครับข้างขวา เวลาจับนี่ครับ มันก็ ไม่ถนัด เพราะเวลาใช้จริงๆก็เราก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถือมือเดียวนะครับแล้วก็ปัดลงเลยจะใช้ถือสองมือใช้นิ้วมันก็ บางทีมันก็ไม่สะดวกครับ เวลาถืออยู่ใช้งานอยู่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่สะดวกนัก ให้ปัดทั้งข้อนะครับ นิ้วนี้ผมลงทะเบียนไปแล้วนะเนี่ย ไม่ได้จริงด้วย ก็ประมาณนี้ครับ ตอนแรกเป็นนิ้วชี้2นิ้วก็ไม่สะดวกเนาะเวลาใช้งาน นิ้วซ้ายได้แต่ว่านิ้ว โป้งซ้ายได้แต่ว่าโป้งขวาดันไม่ได้สังงั้นปกติจะลงทะเบียนโป้งขวาไว้นะครับ ตำแหน่งอาจจะไม่ได้จริงแหละ โอเคก็ทดสอบให้เห็นครับว่าตัว Finger Scan นะครับสามารถใช้งานได้นะครับในการตั้งค่าก็ ต้องบอกว่าก็อาจจำนวนครั้งอาจจะเยอะแต่ว่ามันก็สามารถจำแนกเราได้นะครับ เผื่อบางทีอาจจะมี error อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า สแกน8ครั้งในการตั้งค่าแล้วมันก็ได้เลยนะครับอันนี้คือให้ใส่รหัสนะครับผมลองใส่รหัสดูก็ได้ ขออนุญาต นะครับก็เข้ามานะครับใส่รหัส คราวนี้อันที่ไม่ได้ลองก็คือตัว Google นะครับ ก็แล้วแต่นะครับบางทีอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวลองขออนุญาต ทดสอบเลยละกัน ที่เป็น Google อ้าวสูงสุดแล้วทำไงล่ะ นะครับก็จะเป็นเราบล็อกรหัสด้วย Google นะครับ ผมขออนุญาต ลองใส่รหัสผ่านดูนะครับ ชื่อและรหัสผ่านไม่ถูกต้องซะอย่างนั้น ไม่ถูกต้องไหนเนี่ย ก็จะ โอเคก็เข้าได้นะครับ เข้าไปถึงหน้านี้เลยทีเดียวถ้าเข้ารหัสผ่านของ Google นะครับ เข้าไปใน setting เลยครับ อ๋อนี่ ปลดล็อกไปเลยนะครับปลดล็อก Finger Scan ก็คือถ้าหากเรา มีเรื่องตัว user และ password นะครับของตัว Google Account นะครับ ก็จะเข้าไปในระดับนี้เลยนี่ครับ เป็นการปิดการเปิดล็อกการใช้งาน ลายนิ้วมือตอนนี้เปิดแล้วครับก็คือเข้าไปที่หน้า setting ตะกี้นี้นั่นเองนะครับ ก็คงเป็นภาพรวมนะครับสำหรับการทดสอบนะ Finger Scan บน Samsung Galaxy S5 รุ่นนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ ไปดีกว่า สวัสดีครับ